มีอย่างแน่นี่เบาแล้ว
น้ำก้อนน้ำก้อน
อ๋อน้ำแข็งกับพร้อม เตาย่างพร้อมว้าวสุดยอดเลยพี่น้องนี่นะ ขอรีวิวให้เพื่อนเลยกันเลยกันโว้ มีสถานที่ล้างจานแล้วก็มีแก๊สมี โอ้เครื่องครบนะทุกคนนี่ทุกคนที่ผักนะ กะมี ที่นอนแบบนี้ทุกคนกะงบ5,900ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ นี่เป็นเตียงนะทุกคนเตียงนอนเตียงนอน และก็มีเตียงนอนสองชั้นนะทุกคนสองชั้นสองฝั่งนะทุกคนนะป้า ค่อนข้างที่จะดีและกะที่สำคัญไปมีแอร์นะคนมีแอร์แล้วก็เป็นไงบ้างทิวรู้สึกยังไง ฮะ
วิวสวยครับวิวสวย
วิวสวยไหม
สวยครับสวยสวย
เคยมาไหม
วิวสวยครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
ถึงเลย
มาถามทีมงานนะครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาตอบ
มาเที่ยวเป็นยังไง
เป็นจังได คิดว่าคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่าว่ามารอบนี้
ค่าคุ้มราคา
ในงบแค่5,900นะแต่ว่า
แมน
มีทุกสิ่งทุก ว้าวทุกคนตอนนี้มาได้มาถึงแฟที่เช่าไว้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะว้าวนี่ไงทุกคนเป็นแฟ และก็ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนบ้านหลายพอสมควรนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนบ้านหลายพอสมควรนะทุกคน ว้าวทุกคน แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยหลายพอสมควรทุกคน โอ้ ทุกคน โอ้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เขากะจะ
ผมเป็นหยังผู้ชายนอนนอก
ถือเข่าของที่ว่า จำเป็นนะทุกคนนะ ลงไปจากจุดนี้นะทุกคนว้า ทุกคนนี่ มาฮอดโดนแล้วเลย นะทุกคนนะตอนนี้เอามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ทุกคน
โอ้
มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นเตียงแล้วเที่ยวขึ้นเทิงเลยมาเที่ยวกับพี่แนว
เอา นอนนี่ก็ได้หรอวะ
นี่ค่ะนอนเลี้ยง
อุ้ยมานอนกันนอนนี่ก็ได้กัน
เตียงสอง
ทุกคนนี่นะบรรยากาศตอนนี้เขามาฮอดแพเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ โอ้
เห็นว่ากันได้แต่ที่มันจะแนวเห็นนอนชั้นบน ได้เปิดไปเลย
วิวแบบ หลักร้อยนะทุกคนนะอยากบอกไว้เลยว่า เป็นบรรยากาศที่แบบน่าทึ่งมากๆนะ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีหลายเนาะ นี่แหละนี่แหละ บรรยากาศแบบดีแฮกลีพี่น้องเลย มื้อนี้มากันกะถือว่าผิดหวังกับบ่น่าผิดหวังนะทุกคน รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะทุกคน นี่วันนี้พาไปเบิ่งไอ้นี่ทุกคนห้องครัวทุกคนเดี๋ยววันนี้พาไปเบิ่งห้องครัว
แข็งเอาไว้
โอ้ มีอย่างแน่นี่เบาแล้ว
น้ำก้อนน้ำก้อน
ว้าวน้ำแข็งกับพร้อม เตาย่างพร้อมว้าวสุดยอดเลยพี่น้องนี่นะ ขอรีวิวให้เพิ่นเลยกันเลยกันโว้ มีสถานที่ล้างจานแล้วก็มีแก๊สมี โอ้เครื่องครบนะทุกคนนะ ในงบแค่ 5,900 นะทุกคนครบทุกอย่างนะทุกคนนะ ครบทุกอย่างนะทุกคนว้าวนี่ นี่เป็นบรรยากาศข้างหลังนะทุกคนนะเต็มล้อมไปด้วยภูผาป่าไม้นะทุกคนบรรยากาศข้างหลังค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนนะ ว้าวทุกคนนี่คือกระจก เป็นกระจกไว้สำหรับไปเฮาเบิ้งนะทุกคน หรือว่าล้างหน้าล้างตานะทุกคนนะแต่ค่อนข้างที่จะดีเนาะวันเนาะก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ ในงบแค่ 5,900 นะทุกคน ว้าวนี่จะรีวิวมาให้เบิ้งนะทุกคนนะวันนี้จะรีวิวที่พักให้เบิ้งนะว่า
เย้
ที่พักเขาประมาณไหนนะทุกคน
มันกับบักใหญ่เลยเด้นี่มันบ่แม่นน้อยๆเด้
ว้าว
ทำไมเธอคุณโบ
แสดงว่าเบิร์ดนะทุกคนนี่ทุกคนที่พักนะ กะมี ที่นอนแบบนี้ทุกคนกะงบ 5,900 ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ นี่เป็นเตียงนะทุกคนเตียงนอนเตียงนอน และก็มีเตียงนอนสองชั้นนะทุกคนสองชั้นสองฝั่งนะทุกคนนะป้า ค่อนข้างที่จะดีและกะที่สำคัญไปมีแอร์นะคนมีแอร์แล้วก็มีพัดลมมีหลอดไฟถือว่าครบเครื่องนะทุกคนนะ ถือว่าคุ้มอยู่เนาะเอ้ยเนาะ บรรยากาศนะทุกคนนะอันนี้คือบรรยากาศ อยู่ข้างในนะทุกคนนะ อยู่ข้างในนะทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีและกะประมาณนี้นะทุกคนนะที่บ่าวแนวถ่ายเบื้องประมาณนี้เลยอันนี้คือห้องพักของเพื่อนนะทุกคน เป็นห้องพักของเพื่อนนะทุกคนนะว้าวในงบแค่ 5,900 นะทุกคนนะเราจะมาใช้ชีวิต นะทุกคน บ่าวแนวจะมาใช้ชีวิตอยู่ในนี่ประมาณสัก1คืนนะทุกคนนะจะมาใช้ชีวิตอยู่นี่ประมาณ1คืน1คืนกับ1วันนะทุกคนนะที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่นี่กินดื่มอยู่นี่นะทุกคนนะว้าวบรรยากาศนะทุกคน <coughs> บรรยากาศบอกเลยว่าลักล้านจริงๆนะทุกคนนะ เบิ่งทิวทัศน์โอ้โหทุกคนเลย ว้าวสวยงามจริงๆนะเป็นไงบ้างทิวรู้สึกยังไง ฮะ
วิวสวยครับวิวสวย
วิวสวยไหม
สวยครับสวยสวย
เคยมาไหม
วิวสวยครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมโอ้นี่ไงครับทุกคนเพราะว่าเรามากันเป็นครั้งแรกเนาะเป็น
ครับผมครับ
ถือว่างบ 5,900 โอเคไหม กับงบประมาณนี้ถือว่าไม่แพงมากเนาะ
ไม่แพ้ครับวิวสวยกำลังดีเลยครับ
วิวสวยกำลังดีแบบ แล้วห้องก็ถือว่าโอเคเนาะ
หอม
5,900ถือว่าโอเคแล้วทุกอย่างครบนะทิวนะทุกอย่างครบมากแบบมีเครื่องเขียงอะไรทุกอย่างเนาะ
ได้ครับ
ก็ถือว่าเราสามารถมาอยู่ครอบครัวแบบนี้ได้เลยเนาะ
ได้ครับ
ก็ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคนนะนี่แหละครับทุกคนเป็นสิ่งที่แบบ ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนนะแล้วเรามา ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกคนผมเชื่อแน่ว่าทุกคน ชอบมากๆนะทุกคนบรรยากาศแบบสวยงามจริงๆนะทุกคนนะเป็นภาพบรรยากาศที่ผมบอกว่า สุดยอดมากๆนะทุกคนนะแล้วเราจะมาอยู่ตรงนี้ประมาณ1คืนเนาะ1คืนนะน้องทิวนะ เราจะมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้1คืนกับ 1 วันปะถึงไหมไม่ถึงเนาะไม่ถึง1 วันเนาะก็ประมาณจะ ช่วงเช้าเราก็น่าจะออกเนาะ
อ๋อในช่วงบ่ายๆครับ
ช่วงบ่ายๆใช่ไหมอ๋อ
เช็คอินประมาณเที่ยง
เช็คอินประมาณช่วงเที่ยง
ใช่
อ๋อนะทุกคนนะ
ได้
ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะอย่างที่บอกนะทุกคน มี FC บอกว่าให้ผมออกมาเที่ยวข้างนอก เที่ยวจังหวัดหน่อยนะวันนี้ก็เลยโอเคจัดให้ แบบนี้นะทุกคนจัดให้เต็มๆนะทุกคนนะแล้วพามาลุยกันแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มีเพื่อนบ้านเยอะมากๆนะทุกคนนะเพื่อนบ้านเยอะมากๆนี่ทุกคนเห็นไหม ก็จะมีเพื่อนบ้านแบบ เยอะมากๆนะครับนะตรงข้างๆนะครับนู่นนู่นเห็นไหม ทุกคนก็มีแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่แบบ บอกได้เลยนะทุกคนว่าวิวแบบ ค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคนนะ เป็นวิวแบบสวยมากๆนะทุกคนนะ บ่าวแนวแบบไม่เคยเห็นวิวแบบนี้ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้เป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวนะทุกคนนะที่ได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้เจอวิวอย่างนี้นะครับนะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับพาทุกคนมา ดูบรรยากาศสวยๆงามๆอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับนะแถวท่าแพนี่แหละแพนี่แหละทุกคน ก็ถือว่าสวยงาม เป็นบรรยากาศที่ หาดูได้ยากนะ หาเบิ่งได้ยากพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบนี้บ่าวแนวบ่ค่อยจะได้เห็นนะทุกคนนะ บ่ค่อยจะได้เห็นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึง ที่ว่าได้มา เบิ่งบรรยากาศและก็พาทุกคนมา สถานที่แห่งนี้นะทุกคนนะเป็นครั้งแรกของหนุ่มลาวนะทุกคน ที่พามานะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะแบบ อินนะทุกคนค่อนข้างที่จะพอใจนะทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้ทุกคนนะ <coughs> บ่าวแนวรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะพอใจกับ วิวแล้วก็เอาบรรยากาศที่ได้นะทุกคนนะ กับงบประมาณที่ว่าโอเคนะทุกคนนะงบประมาณก็ถือว่าโอเคมากๆนะทุกคนนะ มื้อนี้ก็มาบรรยากาศแบบนี้มาอะไรก็ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะ ว่าบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของฝั่งไทยนะทุกคนก็ สวยงามมากๆนะทุกคนนะ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ประมาณ1 คืนนะทุกคน มาอยู่ตรงนี้1 คืนมา ให้ดูนะบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของฝั่งไทยของประเทศไทยนะทุกคนว่า สวยงามขนาดไหนนะทุกคนก็มีพี่ๆ FC หลายๆคนเนาะบอกว่าให้ผมออกมาเที่ยวข้างนอกได้ไหม เข้าไปในกรุงเทพเยอะแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็วันนี้ก็เลย ถือเอาโอกาสนี้เลยนะทุกคนโอกาสนี้เลยก็ ถือโอกาสนี้มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูและก็ได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศโอเคแล้วก็ผมชื่นชอบมากๆนะทุกคนนะ ก็ถือว่าผมแบบชื่นชอบนะทุกคนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอก แล้วก็ไม่ค่อยได้มาเห็นบรรยากาศที่มีความสวยงามแบบนี้นะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่แบบ มีความสวยงามและมีทิวทัศน์ และก็มีภูผาป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะทุกคนนะ แล้วเราก็จะมาใช้ชีวิตอยู่นี่หนึ่งคืนนะทุกคนนะหนึ่งคืนของเรานะทุกคนมาใช้ชีวิตอยู่นี่หนึ่งคืนว่า จะเป็นยังไงนะทุกคนนะก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เป็นอีกหนึ่งที่แบบ อากาศ หนึ่งอีกเป็นอีกวิว feel หนึ่งนะที่ว่าผมชื่นชอบเนาะ และก็อยากจะพาทุกคนมาเนาะ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมานะทุกคน EP ที่ 1นะครับทุกคนนะก็เลย วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวนะ มาเที่ยวและมาดูบรรยากาศนะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับ ก็มีความสุขนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาถามเขานะ มาถามทีมงานนะครับ ว่าเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง
ฮะ
ฮะ
เอาตอบ
มาเที่ยวเป็นยังไง
เป็นจังได คิดว่าคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่าบ่มารอบนี้
ค่าคุ้มราคา
ในงบแค่5,900นะแต่ว่า
แมน
มีทุกสิ่งทุกอย่างครบเลยรู้สึกจังได
ราคา 5,900
รู้สึกจังไดน้องลี่รู้สึกจังได
คุ้มนอนห้องแอร์
น้องเอสบายเนาะ
จะ
ก็ถือว่าคุ้มบ่
คุ้ม
อีกอย่างเขาเห็นบรรยากาศแบบนี้น้อยนักเลยสิได้เห็นเลย
อุ้ยเห็นแต่ไอ้
ครับ บ้านเจ้าเห็นบ่บ้านเจ้าเมื่อ
โอ้ยบ้านข่อยก็เห็นแล้ว
แห้งหลายกว่านี้เลยเนาะ
แมน
แต่ว่ากะ นั่งแบบนี้อาจจะบ่ได้มีเนาะทุกคนนะ
ภูเขาลอดถ้ำมาแล้วบ้านข่อยนะ
นั่งแบบนี้ก็อาจจะบ่มีเนาะทุกคนนะ
บ่มี
ก็อาจจะให้เบิ่งบรรยากาศนะอันนี้ได้เป็นยังไง
เป็นอยู่ในบ้านข่อยบ่มีแนวนี้นะเอออยู่บ้านบ่มีเนาะบ่มี
บ้านเฮาบ่มีเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินเพียงเนาะดินเพียงไปเลย
แม่น แม่นบ่มี
ก็บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้
บ
แต่วันนี้ชุดเจ้าได้มาสองคนชุดเจ้ารู้สึกจังได
่ ดีใจเนาะ เฮ็ดงานมาก็เมื่อยถือว่าให้กำไรชีวิตตัวเอง
เฮ็ดงานก็เมื่อย ให้กำไรชีวิตตัวเองไปเลยเนาะ
เมารถขึ้นเขา
เป็นจังไดการเดินทาง
เมารถขึ้นเขา
ประมาณ4 ชั่วโมงได้เนาะการเดินทางของเราระหว่างการเดินทาง
เกือบ ประมาณ3 ชั่วโมงกว่า
ประมาณ3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงเป็นจังไดรู้สึกว่ามาเห็นวิวแบบนี้แล้วรู้สึกคุ้มบ่
คุ้มค่า คุ้มค่ากับการเดินทาง
ตัวน้องแก้วเด้สาวแก้วเด้ไปใส่
เมื่อยไปเมื่อย
พี่มานั่งพี่เจ้ามานั่งนี่ มา
ไปฟังเพลงนะเขาแน่นั่นโอ้ยไปถามทางเพลงแน่
ประมาณนี้เลยเอื้อยไปไหนเอื้อย
โอ้ยเมื่อยแต่ก็คุ้ม
เมื่อย คุ้มเนาะ
บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดี
5,900คุ้มอยากถ้ามีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเพราะว่าเฮาก็ได้ผ่อนคลายเนาะเฮาเฮ็ดงานในเมืองก็
5,900 คุ้ม
บรรยากาศมันก็บ่ค่อยดีเนาะก็ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศมันก็รู้สึก
ตาย
ถือว่าคุ้ม
ญาติกันร้องเพลงแถว
มากมาย
นั่งเป่าเพลงญาติกันร้องเพลง
สาวแก้วสาวแก้วเป็นยังไง
เมื่อยก็คุ้ม
คักบ่คักบ่
คักแท้เลย ผู้บ่าว
เคยเห็นบ่ เคยเห็นแบบนี้บ่สาวแก้ว
บ่มี ประเทศลาวบ่มีได้แบบนี้
บ่เคยเห็นแบบนี้เทื่อ
แม่น
เด้อ
นั่งเรือน้อยได้บัด
พี่หลิวเป็นไงบ้างครับพี่ เป็นไงบ้างพี่ พี่น้อง สุดยอดนะครับนะทุกคนนะ เอาพี่น้อง บ่าวแนวกะบ่มีหยังหลายทุกคนนะ บ่าวแนวกะแค่ให้มาเบิ่งบรรยากาศนะทุกคน แหละกะมาได้ถามความในใจของแต่ละคนนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกัน EP ต่อไปทุกคนนะ EP นี้บ่าวแนวขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี เจอกัน EP ต่อไป อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปทุกคนนะ ว่าจะเป็นอย่างไร การใช้ชีวิตอยู่ในเรือ 1 วันของเราจะเป็นอย่างไรทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน EP ต่อไป แล้วก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.